องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตสนับสนุนการฝึกอบรมพัฒนาบุคลากรด้านการท่องเที่ยวหลักสูตรการให้ความรู้เกี่ยวกับคดีแรงงานเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา นายไพบูลย์อุปธิสิงห์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตได้เป็นประธานเปิดการฝึกอบรมเพื่อพัฒนาบุคลากรด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตหลักสูตรการให้ความรู้เกี่ยวกับคดีแรงงานแก่บุคลากรด้านท่องเที่ยวเรื่องกฎหมายแรงงานเพื่อการบริหารงานอย่างมืออาชีพและแนวคำพิพากษาศาลฎีกาแผนกคดีแรงงานล่าสุดณห้องยุงทองโรงแรมภูเก็ตเมอร์ลินโดยมีนายไกลวุฒิคุมบานรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนายประเสริฐมนประสิทธิ์ประธานชมรมบริหารงานบุคคลจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยผู้เข้าร่วมการอบรมจำนวน ห้าสิบท่านซึ่งเป็นผู้บริหารผู้จัดการและเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารงานบุคคลในสถานประกอบการด้านการท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตโดยได้รับเกียรติจากอาจารย์พรเทพทวีการผู้บริหารอาวุโสฝ่ายแรงงานสัมพันธ์และอดีตผู้จัดการฝ่ายกฎหมายของกลุ่มธุรกิจเกษตรอุตสาหกรรมและอาหารเครือเจริญโภคภัณฑ์เป็นวิทยากรบรรยายในหัวข้อดังกล่าวสำหรับการจัดฝึกอบรมเพื่อพัฒนาบุคลากรด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตได้รับการสนับสนุนงบประมาณค่าใช้จ่ายบางส่วนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตที่ประสงค์ให้รายได้ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตที่ได้รับมาจากการนำส่งค่าธรรมเนียมบำรุงองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตจากผู้เข้าพักในโรงแรมนั้นได้กลับไปสู่ผู้ที่มีส่วนในการจ่ายค่าธรรมเนียมให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตโดยการฝึกอบรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมได้ทราบและเข้าใจถึงสาระสำคัญของกฎหมายคุ้มครองแรงงานระเบียบข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานและสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงานและการบริหารทีมงานด้านทรัพยากรบุคคลให้มีประสิทธิภาพถูกต้องเป็นธรรมทั้งนายจ้างและลูกจ้างโดยทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตได้สนับสนุนงบประมาณการฝึกอบรมสัมมนาให้กับชมรมบริหารงานบุคคลจังหวัดภูเก็ตตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นต้นมาซึ่งจะส่งผลให้สถานประกอบการมีบุคลากรที่มีคุณภาพมาตรฐานและสามารถบริหารสถานประกอบการได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไป
ทุกท่านครับ ทุกครั้งที่มีการอบรมของชมรมบริหารงานบุคคลนั้นผมเรียนท่านประธานชมรมว่าผมขอเวลานะครับ ตอนช่วงเวลากล่าวเปิดเนี่ยเพื่อจะมา พบปะกับพวกเราทุกคนนะครับเพราะว่าผมคิดว่า ผู้ที่ ทำหน้าที่ ที่ดีที่สุดนะครับที่จะให้ กำลังใจบุคลากรที่ปฏิบัติงานหน้างานที่พบนักท่องเที่ยวหกล้านคนในแต่ละปีของจังหวัดภูเก็ตนั้นคือคือ ผู้บริหารงานบุคคลนี่แหละครับเพราะงั้น หัวหน้างานทั้งหลายนะครับที่เป็น เอช อาร์ เนี่ยท่านต้องสร้างแรงบันดาลใจ ท่านต้องขับเคลื่อน กำลังใจให้กับพนักงานที่อยู่ในหน่วยงานของท่านนะครับ ให้โรงแรมของท่านนะครับเป็นโรงแรมแห่งความสุข ทำยังไงให้โรงแรมของท่านเนี่ยต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยรอยยิ้ม ที่นักท่องเที่ยวประทับใจไม่รู้เลือน ยิ้มสยามเคยเป็น แลนด์มาร์คเคยเป็นตาประทับ ที่รู้กันไปทั่วโลกว่ามาเมืองไทยแล้ว ต้องเจอรอยยิ้ม นะครับ ระยะหลังๆนะครับเกิดความขัดแย้งนะครับเกิดการแบ่งแยกแบ่งสีแบ่งพรรคการเมืองทำให้พวกเรานะครับลืม ความสุขในอดีตของเราไป แต่ว่าพวกเราเป็นผู้บริหารงานบุคคลนะครับท่านต้องทำให้องค์กรของเราเป็นองค์กรแห่งความรักความสามัคคี ทำยังไงให้จังหวัดภูเก็ตเป็นเมืองท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวมาแล้วประทับใจมาเห็นรอยยิ้มนะครับมาเห็นการบริการที่ดี อันนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ในมงคลสามสิบแปดประการ นะครับที่พระพุทธเจ้าได้เอาไว้ ท่านทราบไหมครับว่ามงคลประการที่หนึ่งคืออะไร มงคลประการแรกก็คือไม่คบคนพาล มงคลประการที่สองคือคบบัณฑิต เพราะฉะนั้นการที่พวกเรานะครับมา ร่วมกันอบรม นะครับพัฒนาก็คือการได้พบบัณฑิต การไม่คบคนพาล คบแต่สิ่งดีๆนะครับเพื่อจะเป็นขับเคลื่อนความเป็นมงคลแก่ชีวิต เพราะฉะนั้นวันนี้ผมถือว่าเป็นมงคลอย่างยิ่งนะครับที่พวกเราได้เชิญวิทยากรคุณพรเทพทวิกานะครับซึ่งท่านอยู่ เป็นผู้บริหารระดับสูงในบริษัท ซี พี ดูแล พนักงานนับหมื่นคน และไม่มีปัญหาข้อขัดแย้งในองค์กรใดๆทั้งสิ้น ท่าน รู้กฎหมายดีนะครับ แต่ใช้กฎหมายในการเอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกัน ไม่ใช้กฎหมายเป็นการทำให้เกิดขัดแย้งในองค์กร เพราะฉะนั้นผมต้องขอขอบคุณ กรรมการชมรมทุกท่านนะครับที่ท่านได้วิทยากร ซึ่งเป็นตัวอย่างนะครับในการทำบรรยากาศของการทำงาน นะครับทำยังไงให้ในองค์กรของท่านนะครับโรงแรมเนี่ย พนักงานมีความสุขในการทำงาน มีความสุขในการให้บริการ นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดว่า เราได้รับการอบรมไปแล้วนะครับวิทยากรจะให้ความรู้ท่านว่า มี ตัวอย่างนะครับแรงงานคดีพิพาทยังไง ครับแล้วท่านจะต้องหาทางเจรจาหาทางออกยังไงเพื่อให้เกิดความเข้าใจซึ่งกันและกัน งั้นวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับผมมั่นใจว่า ท่านจะใช้ความรู้ที่ได้รับในวันนี้นะครับในการพัฒนาทั้งตัวท่านเองทั้งองค์กรโดยเฉพาะยิ่งลูกน้องในหน่วยงานของท่าน นะครับผมถือโอกาสนี้ขอบคุณทุกฝ่ายนะครับที่มีส่วนร่วม นะครับในการจัดงานครั้งนี้นะครับ